ยกที่หนึ่งครับ ขวัญข้าวพอเมืองเพชรมุมแดงนะครับ ส่วนเพชรวารินนี่น้ำเงินครับเป็น2นักชกหญิงที่ผ่านเวทีแฟร์เท็กซ์ไฟท์มวยมันพันเอ็กซ์ตรีมมาแล้วทั้งคู่ครับ
เพชรวารินกำลังสดกำลังแรงขึ้นมานะครับอุ้ยศอกขวาครับตีเข่าซ้ายโอ้โหออกอาวุธนี่เหมือนไม่เหมือนผู้หญิงเลยครับ ดุดันมากๆครับ
โอ้เพชรวารินช่วงหลังนี่ยิ่งชกยิ่งดุนะครับเรียกว่าปรับสไตล์มาได้ดุดันจริงๆครับตีเข่าครับโอ้โหวงในนี่ตีกันเรียกว่าสนั่นเลยครับ
เอาละครับเพชรวารินเดินต่อครับเตะขาครับเพชรวาริน พยายามออกหมัด 1-2 บวกเอาไว้ครับขวัญข้าวต่อยซ้ายแล้วก็ขึ้นบน 1 2 3 ครับเอาหมัดขวาของเพชรวารินตีเข่าซ้ายสับศอกขวา
โอ้โหไม่ได้ตีเข่าอย่างเดียวแล้วครับมีศอกด้วยครับ เสียบแล้วสับสับแล้วเสียบครับเพชรวาริน ขยับเดินต่อครับมีหมัดกระแทกนำไปก่อนครับยกหรือไม่ครบยกครับ
จิ้มซ้ายไปตามด้วยหมัดขวาครับเอาหมัดขวาของขวัญข้าวขึ้นมาเอาหมัดขวานี่ไปหมัดเอาโดนซ้ายของเพชรวารินเอาแลกหมัดกันแลกหมัดกัน มา เอาลุยกันเข้าไปตีกันเข้าไปตีเข่าขวาครับเพชรวารินกรรมการแยกออกมาครับวัชรพร
โอ้โหดูเดือดดูเดือดครับดูเดือดตั้งแต่ยกแรกครับกระทุ้งเข้าไปครับโอ้โหต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ครับ
สนุกทั้งหญิงทั้งชายครับวันนี้ครับหันไปมองทีมงานครับขวัญข้าวหนีกลับก่อนหรือยังยังอยู่ครับกลับพร้อมกันเพชรวารินเดินหมัดขวาครับบวกหมัดซ้ายขวาคืนไปครับขวัญข้าวจิ้มซ้ายครับเพชรวารินถีบมาต่อยคืนตีเข่าซ้าย
โอ้โหดูครับเพชรวารินนี่เป้าหมายอยู่ที่วันลุมพินีนะครับ ส่วนขวัญข้าวนี่เคยไปต่อยวันลุมพินีมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งครับแพ้ให้กับคู่ชกมา
ตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการวัชราพรประชุมชัยครับแยกออกมาครับเดินแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยขวัญข้าว หมัดขวาครับเพชรวารินกันเลยครับปลายเท้าจดปลายเท้ามาตายเป็นตายครับมาตีกันเข้าไปตีกันเข้าไป
ทางด้านเพชรวาริน ยังคงเป็นฝ่ายเดินครับจ้วงด้วยหมัดครับโอ้ขวัญข้าวก็พยายามตั้งกำแพงเอาไว้ครับ
หมัดซ้าย
ฟันศอกได้ครับ
โอ้โห สุดติงกระดิ่งแมวครับเอาแยกออกมาครับ
ผ่อนเกมแป๊บหนึ่งครับลุยต่อครับ พยายามจะกระแทกหมัดแย็บนำไปก่อนครับ โต้ทุกดอกครับวันนี้
แทงซ้ายเอามาแลกหมัดโอ้โหหมัดขวาจิ้มซ้ายคืนครับขวัญข้าวเตะขวาไปครับตามด้วยหมัดตีเข่าซ้ายครับ เจอเข่าขวาคืนมาเบาๆ
เพชรวาลินขยับเข้าไปครับขยับ รอจังหวะออกเป็นชุดครับ นี่ครับพยายามจะต่อยหมัดขวัญข้าวต่อยหมัดเหมือนกันครับมีทุกอย่างเลยครับโต้ทุกดอกทุกลูกครับ วงในนี่ไม่ค่อยไม่เห็นครับจังหวะนี้
วันนี้นี่ขวัญทางด้านของเพชรวาริน ยังไม่ได้โชว์เพลงเข่าเลยนะครับเอาละครับบวกหมัดเอาไว้ครับขวัญข้าว เดินต่อครับ หมัดขวาซ้ายขวาครับโอ้ยแลกหมัดกันยืนแลกหมัดยืนแลกหมัดกันไปเลยครับ
หมัดชุดของขวัญข้าวครับชุดนี้เป็นของขวัญข้าวครับมาหลายหมัดเลยครับมาแล้วครับหมัดของเพชรวารินมาเหมือนกันครับมาเหมือนกันครับโอ้โหคนละชุดครับ กดคอไว้ก่อน
สุดมันครับมวยหญิงคู่นี้ครับต่อยมาต่อยคืนครับมา ง้างเอาต่างคนต่างเย็บซ้ายเย็บซ้ายครับขณะที่ขวัญข้าวถีบซ้ายดักเอาไว้
ยังไม่พอขออีกครับขออีกครับต่อยหมัดครับโอ้โหเต็มคางครับ
เอาตีเข่าครับตีเข่าขวาครับเข่าขวาโต้ไปจากเพชรวารินโอ้โห
ครับ
เอาครับ
รถของท่านเหยียบแบงค์พันอยู่ตอนนี้
ใช่ครับอ๋ออย่างนั้น
ไปขยับด่วน
ครับผม
เอาละครับยกสุดท้ายครับ มวยหญิงคู่แรกของวันนี้ครับ ยังเดือดกันต่อยังต้องมันกันต่อครับเพชรวาลินขยับเข้าไป ขยับเข้าไปครับ
รอดักขวาซ้ายขวาเหมือนกันครับขวัญข้าวโอ้โหวันนี้นี่ก็อ่อนนอกแข็งในครับสู้ยิบตาครับเตะขามาบวกหมัดคืนครับ มาสิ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 เอาเตะซ้ายครับขวัญข้าวเพชรวารินเดินหมัด 1-2 เอาแข้งซ้ายวืดครับขวัญข้าวครับเพชรวารินขยับเพชรวารินขยับเอาฮุกซ้ายหมัดขวาเจอหมัดขวาคืนจากเพชรวาริน
มีผ่อนหนักผ่อนเบาครับพักหายใจแล้วก็ลุยต่อครับทั้งขวัญข้าวแล้วก็เพชรวาลินครับเอาตีเข่าครับตีเข่ามาตีเข่าคืนครับ เป็นลักษณะตีเอาเสียงเชียร์ครับ
ขยับเดินเตะขวาครับหมัดคืนแข้งซ้ายวืดครับขวัญข้าวนี่ครับ เนี่ยครับเป็น3 นาทีทุกๆยกที่แบบออกอาวุธกันตลอดเลยฮะ ถ้าเกิดซ้อมมาไม่ดีนี่ยืนไม่ได้หรอกครับ
ครับ ลุยต่อครับเอาเตะนำไปก่อนครับเพชรวาลินเตะหลุดโอ้โหโดนกินฟรีไปหนึ่งแข้งครับ
อย่าหยุดอย่าหยุดถีบเอาไว้ อย่าหยุดเตะครับทางด้านของเพชรวารินขวัญข้าวพยายามจะเตะคืนจิ้มซ้ายครับ
ยังไม่พอครับยังไม่พอขออีกขออีกครับแหมจังหวะใจตรงกันเลยครับ
เตะมาเตะมาเกี่ยวแล้วจะต่อยคืนครับขวัญข้าว
30 วินาทีสุดท้ายครับลุยไปเลยครับ30 วิครับลุยไปเลยลุยไปลุยไปครับ
โคตรมันเลยครับจะบอกให้ ออกไม่ออกซ้ายหลุดเจอขวาของเพชรวาริน ไปอย่าไปหยุดอโบดยกครับ
ท่านผู้ชมครับครบทั้ง 3 ยกแล้วมาดูกันที่คะแนนดีกว่า 29 28 29 28 และ 29 28 มุมน้ำเงินเพชรวารินเฟรเท